ตอนนี้เราอยู่กันในเกม The Sims โฟร์ ครับ ดี แอล ซี นี้จะเข้ามาหนุนระบบคลับ หรือระบบชมรมที่ตัวเกมหลักมีอยู่แล้ว เพราะงั้นเราจะไปดูระบบคลับที่ตัวเกมให้มากันก่อนครับ ที่มุมขวาล่างของหน้าจอ เราจะสามารถเข้าไปกดดูคลับต่างๆ ที่ เอ็น พี ซี เป็นคนจัดเอาไว้ได้ ซึ่งก็จะมีหลากหลายแนว ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหาร เต้น ร้องเพลง และอื่นๆ หลังจากเข้าร่วมคลับแล้ว เอ็น พี ซี ที่เป็นเจ้าของคลับก็จะโทรมาชวนเราไปทำกิจกรรมอยู่เรื่อยๆ สิ่งที่ Get Together ให้กับเราก็คือความสามารถในการตั้งคลับของตัวเองได้ โดยการกดเข้าไปที่หน้าชมรมแล้วกดปุ่มล่างสุด เราจะสามารถเลือกได้ว่าต้องมีคุณสมบัติแบบไหนถึงจะสามารถเป็นสมาชิกได้ อยากให้สมาชิกมาร่วมกันทำอะไร อะไรที่สมาชิกห้ามทำ และจะรวมตัวกันที่ไหนดี หลังจากที่คลับของเราทำกิจกรรมกันบ่อยๆ เราจะได้แต้มที่สามารถนำมาปลดล็อกความสามารถเพิ่มเติมได้ อย่างการขยายจำนวนสมาชิก ซึ่งสูงสุดอยู่ที่ แปด คน ที่เราสามารถนำมาทำกิจกรรมพิเศษได้อย่างการเต้นพร้อมกัน หรือการบัฟเพิ่มค่าประสบการณ์จากการทำกิจกรรมในคลับ นอกจากนี้ Get Together ยังให้ skill เพิ่มมาอีก สอง ชนิด คือ skill เต้นกับ skill ดี เจ และอีกหนึ่งแผนที่ใหม่ที่มีกิจกรรมให้ทำมากมาย ในส่วนของเสื้อผ้าและของแต่งบ้านจะมีจุดน่าสนใจที่เดียวกัน คือความแหวกแนวที่เห็นได้ชัด ซึ่งเหมาะกับการจัดปาร์ตี้ อย่างเช่นของวินเทจดูโบราณ ไม่ว่าจะเป็นของแต่งบ้านอย่างโคมไฟหน้าต่าง หรือชุดเกราะอัศวิน รวมไปถึงบูธดีเจและฟลอร์สำหรับเต้น หรือเกมต่างๆที่ใช้ทำกิจกรรมได้ อย่างเช่นตู้เกม เป้าปาลูกดอก และอื่นๆ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นของทั่วๆไปครับ โดยส่วนตัวเดิมทีระบบคลับเป็นส่วนที่ผมไม่ได้เล่นเลย การขยายระบบนี้เลยดูไม่น่าตื่นเต้นสำหรับผม ถ้ามองในแง่ระบบ Get Together ไม่ได้เพิ่มอะไรให้เราเลย แม้แต่ ดี เจ ที่ดูเหมือนจะเป็นของใหม่ แต่จริงๆก็ไม่ต่างจากการเล่นเครื่องดนตรีชิ้นอื่นๆ ดี แอล ซี นี้แค่ทำให้เวลาที่เราไปไหน ทำกิจกรรมอะไร แล้วดูคึกครื้นขึ้นเท่านั้นเอง ซึ่งการได้เห็นตัวละครทำกิจกรรมด้วยกัน มันก็ดูสนุกดี แต่มันยังน้อยเกินไปสำหรับการเป็น Expansion Pack ครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป เราไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ